ครับเราให้ดูชุดเพทายพอพลอยเราออกมาแล้วเราก็ให้ดูแบบอย่างจุใจนะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้ครับยังมีอีกในหีบในถุงนะครับ ที่เราได้เจียไว้นะครับเราก็ได้เก็บในกล่องไม้ สั่งทำเป็นพิเศษด้านหน้าจะมีกระจกอีกทีหนึ่งในกล่องก็มีกระจกมีสำลีแล้ว เรามีกล่องไม้ที่จะมี ใส่กระจก นะครับกันฝุ่นกัน กระแทกนะครับ พลอยก็รักษาไว้ ให้ คงสภาพเดิมที่สุดนะครับคงสภาพ เดิม ไม่สึกหรอไม่มีการสีกันนะครับ ถ้าเราเก็บไม่รู้เรื่อง กระทบไปกระทบกันมา มันเกิดเสียหายขึ้นมาก็น่าเสียดายเพราะวัตถุดิบก็มีน้อยลง ทุกวันทุกวันนะครับ การถนอมของธรรมชาติก็ มีขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนในการเก็บต้องเก็บใส่กล่องนะครับไม่ใช่เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงก็เดี๋ยวก็หายครับ